ทีนี้พอเราพูดถึงความเห็นในแบบที่เปลี่ยนแปลงไป ก็จะเกิดคำถามใช่ไหมล่ะคะว่า แล้วการให้ความเห็นที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันจะพิจารณาจากอะไรล่ะมันก็จะมีได้จากในหลาย ๆ สาเหตุนะคะ ความเห็นของผู้สอบบัญชีในแบบที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้จากหลาย ๆ สาเหตุ แล้วก็จากหลาย ๆ เหตุการณ์นะคะ โดยที่จะขอแบ่งลักษณะเหตุการณ์ที่ทำให้มีความเห็นในแบบที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยออกมาเป็นตามตารางดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากการที่งบเนี่ยมันแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงนะคะ โดยที่ถามว่าการที่งบมันแสดงข้อมูลขัดต่อข้อเท็จจริงอ่ะมันเกิดได้ในกรณีไหนบ้าง ก็ยกตัวอย่างเช่น 1. นโยบายที่ใช้เนี่ยมันไม่เหมาะสม ก็คือนโยบายที่บริษัทเลือกใช้สำหรับรายการสำหรับการบันทึกบัญชีรายการนั้นๆเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินนั่นเองนะคะ 2 ก็คือการนำนโยบายไปใช้ผิด หมายความว่ายังไงคะ ก็หมายความว่านโยบายที่เขาจะใช้อ่ะสำหรับการบันทึกรายการนั้นๆมันถูกต้องแล้วแหละ เพียงแต่ว่าในการที่จะนำนโยบายนั้นไปใช้เนี่ย มันไม่ถูกต้อง ก็คือนโยบายถูกแล้วแต่บันทึกผิดอย่างเงี้ยค่ะ และต่อมาก็คือเป็นในกรณีที่มีการเปิดเผยข้อมูลไม่เหมาะสม หรือเปิดเผยข้อมูลไม่เพียงพอ เพราะว่าตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินมันไม่ได้มีแค่การบันทึกบัญชีการวัดมูลค่าใช่ไหมคะ แต่มันยังมีในส่วนของการเปิดเผยข้อมูลด้วย ถูกไหมเพราะว่าในแต่ละมาตรฐานเนาะในแต่ละเรื่องมันก็จะมีย่อหน้าหลังๆอะค่ะที่มันจะพูดว่าสำหรับเรื่องดังกล่าวต่อไปนี้ต้องเปิดเผยเรื่องอะไรบ้างในหมายเหตุประกอบงบการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยอย่างเหมาะสมด้วย แล้วก็ต้องเพียงพอด้วย ดังนั้นการที่งบแสดงข้อมูลขัดต่อข้อเท็จจริงเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่เฉพาะในงบที่เป็นงบแสดงฐานะการเงินหรืองบกำไรขาดทุนเสมอไป ในบางครั้งอาจจะเป็นในกรณีที่เขาเปิดเผยข้อมูลไม่เหมาะสม หรือไม่เพียงพอในหมายเหตุประกอบงบการเงินก็ได้ด้วยนะคะ